สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆท่านนะคะที่เข้ามารับชมนะคะ คลิปนี้ก็มีแนวทางรวมลาวนะคะ ของวันที่ ยี่สิบ มาแบ่งปันนะคะ เมื่อวานมีใครโชคดีกันบ้างเนาะเมื่อวาน เมื่อวานเจาะเข้าชุดเน้นนะคะ พี่น้องจ๋าเนาะ ใครที่ตามแอดก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ตารางของเรานี่แตกสามตัวหลายรอบอยู่เด้อ แตกบนแตกล่างนะคะ เมื่อวานเนาะ ใครได้ในตารางก็ยินดีด้วยเด้อ สำหรับแนวทางลาวทีวีนะคะ วันนี้ให้เด่น สาม เจ็ด หนึ่ง นะคะ สาม เจ็ด หนึ่ง สายวิ่งสายรูด แอดเน้นไปที่ เจ็ด และ หนึ่ง นะคะ สายวิ่งสายรูดเน้นไปที่ เจ็ด และ หนึ่ง นะ อ่า ตัวเน้นนะคะ เน้นให้สี่ชุด สาม หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง สาม เจ็ด เจ็ด หก นะคะ ระวัง หก กับหัวเป็นเก้าด้วยเด้อ แอดติดให้ด้วยนะคะ พี่น้องจ๋า อ่า ชื่นชอบก็จดไว้แคปไว้เลยจ้า เข้ามาแล้วก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ แอดก็เพิ่งจะมาแต่ส่งน้องนิพุนที่โรงเรียนนะคะ พี่น้องจ๋าเที่ยงก็จะได้ไปรับนะคะ อาทิตย์นี้ยังเลิกครึ่งวันนะคะ เดี๋ยววันนี้ก็จะทำลาวพัฒนาลงเลยนะคะ หลังจากคลิปนี้กลัวลืมอีกนะคะ พี่น้องจ๋า อ่ะไปกันต่อที่ลาวต่อไปนะคะ ลาว เอช ดี นะคะ ลาว เอช ดี ของเรา ให้ เด่น แปด สอง หก นะคะ แปด สอง หก เน้นไปวิ่งรูดที่ สอง และ หก นะคะ ระวัง หก กับหัวเป็น เก้า ด้วยเด้อ อ่า เน้นให้ สอง หก นะคะ กับหัวเป็น สอง เก้า ด้วยนะจ๊ะ สอง หก สอง แปด แปด หก นะคะ สามชุดเนาะ อ่า จดไว้แคปไว้นะคะ ไปต่อที่ลาวสตาร์นะคะ ลาวสตาร์ เก้า สาม เจ็ด เน้นไปวิ่งรูดที่ สาม และ เจ็ด นะคะ สาม ศูนย์ สาม เจ็ด สาม เก้า เก้า เจ็ด นะคะ สาม ศูนย์ สาม เจ็ด สาม เก้า เก้า เจ็ด นะคะ พี่น้องจ๋า ใครที่ไม่ชอบตัวที่แอดจับคู่ให้ก็ลอง พิจารณาตัวเลขในตารางไปเป็นแนวทางได้นะคะ อ่า ไปกันต่อที่ลาวสตาร์นะคะ ลาวสามัคคีนะคะ ลาวสามัคคีของเรา วันนี้ให้เด่น เจ็ด หนึ่ง ห้า นะคะ เจ็ด หนึ่ง ห้า เน้นไปวิ่งรูดที่ หนึ่ง และ ห้า นะคะ อ่า ชอบก็จดไว้แคปไว้เลยจ้า สี่ชุดเน้นเน้นให้ที่ หนึ่ง สอง หนึ่ง ห้า หนึ่ง เจ็ด เจ็ด ห้า เด้อพี่น้องจ๋า ไปกันต่อนะคะ สำหรับแนวทางต่อไปนะคะ ลาวอาเซียนนะคะ สองหกศูนย์ สองศูนย์ สองหกหกศูนย์นะคะพี่น้องจ๋าแล้วก็เลขเบิ้ลเด้อหกหก หกหกศูนย์ศูนย์นะแอดติดเลขเบิ้ลให้ด้วยนะคะเพราะว่า จากสูตรการคำนวณมี มีคู่มาแบบนี้นะคะก็ลองพิจารณาดูนะคะพี่น้องจ๋าแต่วันนี้แอดค่อนข้างไม่ค่อยมั่นใจนะคะลาว ลาวนี้รอบนี้นะ เพราะว่าตัวเลขมัน มันชนน้อยนะคะพี่น้องจ๋า อ่ะก็ลองพิจารณากันดูเด้อ ไปกันต่อลาวกาชาดนะคะ สำหรับแนวทางลาวกาชาดนะคะลาวกาชาด สองหกศูนย์เน้นไปที่หกและศูนย์นะคะ สายวิ่งสายรูดนี้ก็ มาตัวที่แอดเน้นให้อยู่เนาะบางรอบนะคะพี่น้องจ๋า อ่าถ้าเจาะไม่เข้าก็ ยังเข้าวิ่งรูดนะคะพี่น้องจ๋าเนาะ บางทีก็เข้าในตารางก็ถือว่า อ่าใครมีโชคมีลาภก็ ยินดีด้วยนะคะสองศูนย์หกศูนย์หกหนึ่งสองหกเด้อ จดไว้แคปไว้เลยจ้าดูคลิปจบแล้วก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะขอบคุณทุกการรับชมค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า